อ่ะสถานีต่อไปไปไหน
นี่แหละ ออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เอาไปแล้วซ้าย รูนี้ใช่ไหม โอ้ โอ้บรรยากาศดีจัง เอาตรงนี้เลย ไม่เห็นตัวคาเฟ่เลย
นู่นคาเฟ่อยู่ข้างหลัง
นู่น เธอ
ฮะ
เราต้องทำคลอดเด็กเดี๋ยวนี้เลย
โอเค
เด็กถีบแล้วในท้องอ่ะ
รอ
เออ
ของทำไม่ได้
เอ้า
ฮะ จะมาจอดเหรอ
มอเตอร์ไซค์ parking กูไปจอดอยู่นู่น
ก็ดีมเห็นแล้ว แต่ดีมว่าไว้คงขึ้นมาไม่ไหว
เนาะ เป็นหินซะด้วย
แต่แล้วมันหลุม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 
เป็นหลุมเป็นหินซะด้วย
บุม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  นะ
โหป่าแบบมีความเป็นป่า
เราต้องหาโต๊ะก่อนนะ
เนี่ยมีแบบปังตอสักอันก็
คืออะไร ไม่ผ่านเหรอ
<laughs> มันให้ความรู้สึกแบบป่า
ค่ะเข้าไปดูก่อนนะ
มันไม่มีโต๊ะใหญ่กว่านี้เหรอ
นี่ไงโต๊ะใหญ่ โล่งโจ้งเลย
โอ้โหเหมาะ
ส่วนตัวสุดๆ ว้าว
นี่มันโต๊ะของเราชัดๆ
มีปีเจื้อด้วย นี่นะคะ ตัวคาเฟ่อยู่ตรงนู้น เลิศ
เราได้ทำการปิดที่นี่ไว้แล้ว
จอง ไหนอ่ะ
จอง
อ๋อ
นี่ไง บอกให้รู้ว่าโต๊ะนี้ของกูกูจองแล้ว แล้วก็เอาเลข5ไปสั่งของ
โอเค
ไปสั่งของบัดเดี๋ยวนี้เอาของอร่อยมา
ไป โอเค
ไม่เอากล้วย
อืม
ไม่เอาอะไรที่มีกล้วย
<laughs> โอเค
เดี๋ยวมึงเอาบานอฟฟี่ไหมกูแดก
ไม่เอา เหี้ยโคตรเบิดเลยอะอยู่ในป่าด้วย อุรังอุตัง ลิงเผือก <laughs>
มึงดูดิเนื้อหยกกูสะท้อนแสงขาวจั่วเลยสัตว์ขาวอมชมพู
ช็อกโกแลต
หยินหยางไงขาวกับดำคู่กัน
ป่านี่นะ
ปากนี่นะ
เฮ้ยเราเข้าไปในสวนมะพร้าวได้ด้วยนะ อะไรจะทำคลอดแล้วเหรอ
บรรยากาศดีมากเลยนะ
เนาะ
ให้
คนละโลกเลยว่ะ
เฉพาะบรรยากาศนี่ให้แบบให้ 9.5 แล้วกัน แอบลบไปนิดนึง
อันนี้เขาบอกแล้วว่าเป็นโซนป่า
มันก็ป่าจริงอะ
เออ เถียงไม่ได้นะ
ลูกค้าควรเอาแบบพวกปังตออีโต้มาเดินถาง
เธอจะบอกว่ามันรกไม่ได้ มันคือป่า
ฝากไปจัดการด้วยนะ ฝากด้วยนะ
ไปไหน มานี่ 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 ลงไป
ฮะ
ลงไป
โอ้ <laughs> ไม่ได้ด่ากูหรอกนะ
กูตกใจแทบตายกูลงมา
<laughs> แล้วคืออะไรมึงหลอกให้กูลงมาเนี่ยนะ นี่มันเลวสาระเลวจริงๆ
ก็นึกว่ามึงจะตกใจหรอก
เป็นบรรยากาศคาเฟ่ที่แบบดูดีมาก
ปล่อยนะ
อุ้ย ปล่อยน้ำด้วย เฮ้ยมีสีส้มด้วยอันนี้ตัวแรตัวแร
เออ
ใช่มีตัวแรด้วยป่ะ
เนี่ยกูตกใจมากเลยนะเว้ยกูลงมา
มันโคงเคงมากไงตรงเนี้ย
ไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้นี่ไง เป็นแพอะ
ไอ้ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้ก้าวลงมานี่คือแพทั้งนั้นแหละ
พอก้าวลงมาปุ๊บ
เป็นแพหมดเลย
เอ้ยพอแล้ว <laughs> ลืมโต๊ะแล้วเนี่ยโต๊ะอะไร
สั่งอะไรมากินเนี่ย
ยังเราจะไปดูด้วยกัน
เอา
ไม่
ไหน
น่ารักเฮ้ยอันนี้น่ากิน ไม่อ่ะไม่น่ากินเหรอผลไม้
ชีสทาร์ตเหรอ ให้เลือกระหว่างชีสเค้กกับชีสทาร์ต
Cheers สั่ง
A few moments later.
ปามปามปาม
ยูสุ
ยูซูเปลี่ยน feel บ้าง
แหน
เฮ้ยปกติจะต้องทำรีวิวกาแฟนี่ไปเอากาแฟไป
ไม่
แดกอีกก็ตาถ่างแล้วทีเนี้ยโอ้
จะแกะเลยนะ
มีความหอมแบบหอมมาก ไม่ว่ากูไม่ได้เฟกนะเว้ยแต่มันหอมจริงๆนะ ทุกคนก็จะบอกว่ามันหอมไปทุกที่เลย
เออ
แต่บางที่มันก็ไม่หอมจริง
สตรอเบอรี่ชีส
โอ้
มาแล้วเหรอ ว้าว
สปาเกตตี้ลาบหมู
นี่ดูช้อนดิ
อุ้ยหอมอ่ะเธอ
ช้อนเป็น
มันจะพอกินอะไรวะ
ไม่ใช่นี่ช้อนเค้ก เป็นหัวใจน่ารัก
อ๋อ
อะไร
น่ารังเกียจ ให้ความรักก็อะไร
ยังไม่ได้ชิมยูสุเลย
รู้สึกดีกลิ่นดีหอมรสชาติโอเค ยังไง
75 บาท
75ไหนดูถ้าเทียบ ราคากับรสชาติ เกิน หมายถึงว่าถ้าเทียบคุณภาพรสชาติกับราคาสมน้ำสมเนื้อ
ร้านกูขาย55 บาท
ร้านมึงขาย55มึงเกทับอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย มึงร้านมึงนี่นะ เอาล่ะสปาเกตตี้ลาบหมูอันนี้เราบอกเขาว่าขอแบบผักน้อยๆสไตล์แบบเด็กน้อยกิน เฮ้ยเธอหอมมากเธอ
โอ้ my god แป๊บนึงนะ
อาหารก็ดีนะถ้าเป็นสไตล์นี้ก็จะอยากให้มันเผ็ดจัดกว่านี้หน่อยแต่ว่าถ้าทั่วๆไปก็ถือว่าโอเคละ
ในของพี่อ่ะ
ติดผักกินได้ไหมไม่ได้ตาย กูตอบให้ <laughs> มีคอมเมนต์ในช่องเก่าเขาถามว่าแล้วพี่ดีมกินผักได้ยัง
กินได้บางอย่างไม่ใช่ว่ากินไม่ได้เลยพอแล้วจะกินคำอะไรเบ้อเร่อเบ้อร่าขนาดนั้น
<laughs>
โอ้โหไม่เป็นผู้ชายโรแมนติกเลย มันร้อนอะไรอ่ะ
ก็เป่าให้มันดูเป็นพิธีเฉยๆ
กินเองดีกว่าปะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่ายุ่งยุ่งไม่เข้าเรื่อง กว้าง <laughs> อ่ะอร่อยไหมสำหรับแบบรสชาติทั่วๆไปเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้
อืม อร่อยนะ
อร่อยใช่แต่ถ้ากูต้องแบบเผ็ดกว่านี้หน่อยแต่อันนี้ก็อร่อยแล้วล่ะถ้าทั่วๆไปคืออร่อย
อืม แต่คือรสลาบก็คือชัดอยู่อ่ะ
ใช่รสลาบชัดมากอร่อย
คืออร่อย
นะ
อืม
รสชาติมันเป็นในทิศทางแบบมินิมอลอ่ะ
คือไม่ค่อยได้มีให้กินนะสปาเกตตี้ลาบอ่ะ
ใช่ ไม่เจอเลย
น้อยมาก นี่คือร้านที่สองที่มีให้กิน
เจอก็แต่ white sauce คาโบนาร่า
basic basic
ผัดขี้เมาเบคอนพริกแห้งอะไรอย่างนี้
มะเขือเทศ
นั่นคือ basic ก็เจอทุกที่อะสปาเกตตี้ลาบไม่ค่อยได้เจอก็เลยสั่งมาไม่มีอร่อยกว่านี้อีกร้านหนึ่ง แต่อันนี้ให้ number two
อืมอันนี้ก็โอเคนะอร่อยอยู่
ไม่แย่ไม่แย่ให้เป็นอันดับ2อยู่ตอนนี้
อืม เพราะว่าเป็นร้านที่สองที่มี
มี
เอาอีกจานไหม
ฮะแปลมาปะกูรู้มึงหิวแล้วล่ะ
คือกินไปกินมามันอร่อยอ่ะ
อร่อยเลยแหละ
อืม
แต่ไอ้ร้านอันนั้นน่ะอันนั้นคือแม่งปรุงเก่งอ่ะไอ้เหี้ยมันอันนั้นมันคือมันทำเก่งมากอ่ะแต่ร้านนั้นมันก็ไม่เชิงเป็นคาเฟ่เนาะแต่อาหารแพง
เป็นร้านอาหารเลยล่ะ
แพงแต่บ่นสึกบ่นไม่ได้อร่อยทุกอย่างหาย
แพงแต่คุ้มราคามากอ่ะ
อืม
แต่ต้องนานๆทีไปกิน <laughs> เพราะว่าหมดเยอะอยู่กินทีนึงอ่ะ แล้วไม่ใช่ว่าอร่อยแค่อาหาร
อร่อยทุกอย่าง
ของหวานอร่อยมากเค้กอร่อยแบบอร่อยมาก
แต่แม่งแพงตอนเมนูข้าวไหมลองข้าวไหม
เอาไหมไปดิไปสั่งดิไปจ่ายตังค์เลยไปสั่งมา
มึงต้องเซอร์ไพรส์ดิมึงไปสั่งมันดิ
ไปสั่งมาหัดทำอะไรให้มั่งดิกูทำอย่างเดียวเลยไปเร็วไปเซอร์ไพรส์กูเร็ว
กูไปก็ได้ ดีเนาะ
อืม
เส้นหรือเอาข้าว
เอา
ข้าว
อืม
ผัดหรือราดข้าว
เอามาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวกูเลือกเอง
อะไรก็ได้เซอร์ไพรส์มา
5 minutes later.
ถือว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีเจอร้านอร่อย
อืม
คือบางวันเจอร้านไม่อร่อยก็ไม่ค่อยอยากเอามาลงนะ
อร่อยสองร้านเลย แต่อาหารอร่อย
อาหารอร่อย
เดี๋ยวรอเค้ก
กูว่าถ้ารสชาติมารวมๆแบบนี้กาแฟก็คงไม่น่าผิดหวังแต่ไม่เห็นนะว่าเขาใช้เครื่องอะไร
อืม
ไม่เห็นไม่โชว์
ก็คงจะแบบไม่ได้เน้นอ่ะ
เอออาจจะเป็นแบบเน้นอาหารก็ได้นะ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบเหมาะกับ พาครอบครัวมา มันค่อนข้างแบบชิลๆ
เฮ้ย พาแฟนมาก็ได้ที่เขาส่วนตัวมากเลยนะแต่ละโต๊ะที่แบบ ส่วนมากจะเป็นคู่ด้วย
เออ
<laughs>
เอ้าเรื่องนี้ถ้ากูมีเมียน้อยกูมันก็ไม่เหมาะอะดิ
นี่ไงนั่งได้ตั้งสามคนสี่คน
เหรอ
อืม
อันนี้เมียหลวงเมียน้อยอย่างเงี้ยนั่งกันรอบๆเลยเนาะ
มึงโดนแน่มึงโดนประณามแน่
ดีไหม มันจะโดนได้ยังไง ชายไทยมีเมียได้ตั้งกี่คน ไม่รู้หรอกใคร เหี้ยไหม
อืม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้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 
อืม อร่อย
หิวแหละ
อืม
แดกเอาแดกเอาเลยรอข้าวมา
ค่ะ
มาแล้ว
เซอร์ไพรส์จริงนะเนี่ย
เซอร์ไพรส์ไหม
ของที่ไม่กินทุกอย่างอยู่ในจานนี้
เสิร์ฟปุ๊บโดนด่าปั๊บ ลองเปิดใจอ่ะเดี๋ยวเราเขี่ยให้นี่ลองชิมลองชิม ชิมก่อนชิมก่อน
อืม
เอาอร่อยเฉย
รสชาติดี
<laughs> อร่อยเฉย โดนกระเทียมนิดหน่อยไม่เป็นไรอร่อยกินกินไปก่อน อร่อยไหม
รสชาติดี
อันนี้เป็นเมนูที่
เอาจริงก็อร่อยเลยอะ
จะเทสในเวลาเราไปสั่งแบบพวกตามเหลาตามภัตตาคารนะพวกแบบทอดกระเทียมหรือไม่ก็ผัดพริกเกลือ
แล้วถ้ามึงกินปูนิ่มใช่ไหม
โอ้ ใช่
อร่อย แต่ดีไม่ชอบกินนะแต่อร่อยอะ
น่ะ เข้าใจเพราะมันมีแต่เครื่องเคียงที่พี่ดีไม่กินกระเทียมนะ
อืม
อืม
แนะนำได้แนะนำได้แนะนำคนอื่นได้ละ
ร้านนี้แนะนำได้
เว้ยแต่ถ้าอยากเที่ยวคุ้มนะละแวกนี้คือคาเฟ่เยอะมาก แวะได้เต็มไปหมด อร่อยนะ โอ้พูดกี่รอบแล้วเนี่ย
ว่าไอ้ชิ้นดำๆอย่างเงี้ย
พูดกี่รอบแล้วไม่รู้ว่าอร่อยอร่อย
โดนกระเทียมโดนผักนี่มันเป็นอะไรที่แบบครบเครื่องจริงๆ
หิวเนาะ ได้ดูหิว
พอมันอร่อยมันก็เจริญอาหารไง กินได้กินดี เอาชิ้นนี้ชิ้นที่มีหนังกรอบกับชิ้น
อ่าชิ้นนั้นก็ได้
เอาผักไหมไม่เอา
ไม่เอา
กินแล้วตายพี่ดิมกินแล้วตาย
ไม่ชอบกินหมูกรอบ ไม่ชอบกินกระเทียม ไม่กินพริก
แต่ก็ถือว่ากินได้
แต่กินได้ กินได้
ให้8แล้วกันหมูกรอบแข็งไปหน่อยก็กรอบจริงๆกรอบทุกส่วนกรอบเนื้อก็กรอบหนังก็กรอบมันแม่งยังกรอบทอดทั้งกรอบเลยผ่าน อันนี้ให้ 9.5
สมควรมาซ้ำทีเนี้ยมาซ้ำได้
จานสปาเกตตี้นี่คือมินิมอลมากอร่อยรสชาติแบบครอบครัวกินได้หมดทุกเพศทุกวัยแต่มีที่อร่อยกว่าอันนั้นได้10
โหแต่นั้นกินบ่อยไม่ได้แต่อันนี้ยังพอมาอาทิตย์หนึ่งทีหนึ่งได้แต่อันนั้นอาจจะเดือนหนึ่งทีหนึ่ง
อันนั้นเวอร์
<laughs> อร่อยเวอร์แต่แพงเหมือนกัน
ถ้ามาไกลๆพูดถึงว่าแบบขับรถ 20-30 โลมากินแถวๆนี้ผมว่ามันรู้สึกว่าไม่เสียเที่ยวอะมาโซนนี้ไม่เสียเที่ยวไม้ถูกร้านนะไม้ถูกร้าน
แวะได้หลายที่ แวะได้หลายที่
และนี่คือเมนูสุดท้าย
ที่สั่งมาตั้งแต่แรก
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่และนี่คือชีสเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก เขาบอกว่าเป็นขายดีสายชอบชีสก็ไม่ควรพลาดอันนี้เราชิมแยมก่อนโอ้โห
อุ้ย โอ้โห
เชี่ย
มันยวบลงไปเลยอ่ะ
เนื้อมันแบบ ช้อนแม่งเค้กแม่งแดกช้อนไปเลยอ่ะ มัน โอ้โหมันจมเลยอ่ะที่มันนุ่มขนาดไหนวะมึง
เชียส
Just
อืม นุ่ม
ฟอก
อร่อย โหคือชอบกินชีสเค้กนุ่มๆอ่ะ
โอ้โห
นี่นุ่มจริงดูจากการตัดก็รู้แล้ว
แม่งจมอ่ะช้อนแม่งจมลงไปปุ๊บ
โอ้ อืม อร่อย
ค่าตัวเท่าไหร่ชิ้นนี้ค่าตัวเท่าไหร่
125หรือ120
110 100ประมาณ100นิดนิด
เอา100กว่า แต่
ไม่รู้จะเคี้ยวอะไรที่แม่งละลายระเบิดไปหมดเลย
นุ่มมันละลายไปเลยอ่ะ
ไม่รู้จะเคี้ยวอะไรเอาจริงก็ไม่ได้เคี้ยวเลยนะ
เดินมาแค่
เอาลิ้นดันๆแล้วมันแบบมันแบะเอา <laughs> แล้วก็กระจายหมดเลย และส่วนนี้คือส่วนที่น้องดีมไม่กิน
กินกิน แล้วใครบอกมึงว่ากูไม่กินนะ
ไม่ยากเลย
ร้านนี้ต้องซ้ำ
ฟิลกู๊ด
<laughs> ต้องมากินอย่างอื่นอะที่ไม่ใช่อันเนี้ยมากินแบบเราลองอย่างอื่นบ้างอะ
มีอะไรนะที่เป็นเค้กมะพร้าวของเขาอ่ะขายเขาบอกเป็นขายดี
อืมเพราะเขาขายดี
แต่สายชีสไงเราชอบชีสไง
อัน ถ้าตัวชีสก็เป็นอันนี้ขายดีแต่ถ้าชอบหวานหน่อยก็เป็น
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียชีสเค้กเพราะมันจะราดคาราเมล
มีคาราเมล ใช่โห
อืม
บ้าไปแล้วไม่รู้จะเคี้ยวตรงไหนไอ้แค่คุกกี้มันก็แบบ
มันนิ่มไปหน่อยนะแต่ดิฉันชอบคุกกี้กรอบๆหน่อย
มันก็ละลายไปเลย เลยว้าว เป็นการจบมื้ออาหารที่ perfect ข้าวอร่อย ตบท้ายด้วยของหวานสุด perfect
มาอีก
มาอีกร้านอื่นไม่ต้องแล้วใช่ไหมแถวนี้ เพราะแม่งทำมาตรฐานเอาไว้ดีแล้วกลัวร้านอื่นออกมาไม่ work อะ
ข้างหน้าร้านก็มีความโดดเด่นของใครของมัน
นะ อ้าว
คำมันเล็กไป ไม่
<laughs> กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ขับประมาณชิวๆก็เกือบชั่วโมงนะ
30 นาที จากนนท์นะ จากบางบัวทอง
ทะลุ
เพราะมันมีเส้นคลองถนนที่มันทะลุออกมานครปฐมได้
อิ่มแล้วกลับบ้านได้
บรรยากาศกำลังโอเคเลย
โอ้โห
สำหรับ การกลับ ขับรถกลับ
เอ้ยขับกลับนี่โอเคเลยเนี่ยแดดไม่ร้อนมากเลยโอ้โห
ตอนมานี่โห จะบ้า
ยังไงร้านนี้ คุณค่าที่มาซ้ำได้
มาซ้ำได้เลย
มาซ้ำได้อร่อยผ่านนครปฐมนะ
นครปฐม
ไวยา เค ไปกลับบ้านดีกว่ารถเราจอดอยู่นู่น
ที่จอดอยู่นู่น
แต่ <laughs> ที่จอดอยู่นู่นแต่รถกูจอดอยู่นู่น
นิสัยไม่ดี